มึงทำอะไรอ่ะ
สรุปเรื่องคุณกับคนจีนนี่เป็นเรื่องจริงไหมครับ
ความรักครั้งนี้เป็นยังไง ชิวๆอะค่ะ ก็มีชอบบ้างไม่ชอบบ้างแต่ล่าสุดก็ชอบคนใหม่แล้ว
แต่เมื่อคืนเจอคนเก่าก็กลับไปชอบคนเก่าเหมือนเดิม
มีอะไรจะฝากก่อนจะไปไหมครับ
รักเมียมากๆนะคะแม็ก
อ่ะมันคือมึงมีเมียด้วยเหรอ
มึง
อ๋อบอกเบอร์
รักไหมครับไหนพูดหน่อย
รักไหมครับ
ครับ
ชื่ออะไรคะ
ผมชื่อแมทธิวครับ เพื่อนผมชื่อแทตตี้ครับ
ทราบว่ามีแฟนกันยังคะ
ผมมีแฟนแล้วครับ
โสด
ว่าไงนะคะคุณทัศน์
มีแฟนแล้วครับ
ผมเชื่อในคำขวัญของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ครับ
ว่า
ว่า
E เท่ากับ MC กำลังสอง
5 4 3 2 action
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อโบค่ะหงุดหงิดเพื่อนไปทำงานกลุ่ม อย่าทัก
สมาชิกในกลุ่มนะคะ
จริงๆแล้วคนที่ไม่ทำ จริงๆแล้วคนที่ไม่ทำงานกลุ่ม ไม่ใช่ แต่เป็นฟิล
Scene 7 part 8 take 3 action
ย่อหน้าตรงนี้ด้วย แล้วก็เขียนชื่อเลย ก็จบแล้ว
Cut กล้อง speed
Action
แล้วเขียนชื่อเลย
ขอชื่อจริงนามสกุล
ชื่อสมพงษ์ศรีเมืองเพชร
Cut กล้อง speed
Scene 7 part 8 take 5
ก็เขียนชื่อเลย
ขอชื่อจริง
ชื่ออินมัชเอส
Cut
Scene 7 part 8 take 6
เขียนชื่อเลยปะ
ขอชื่อมึงหน่อย
กล้อง speed Cut
Scene 7 part 8 take 8 action
กล้อง ถิดรุ่งเรือง
Cut
สามสีร่ำรวยสามสวยใจ
ตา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 
ตาบาร์บี้ทรงสีตามรวยสามรวยขายสี
ตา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 